สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละคร SCR เก่งๆ ครับผม แต่ต้องบอกเลยว่าตัวละครระดับ SCR เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ มีตัวเก่งน้อยที่สุดในบรรดาตัวละครละมั้งไม่นับตัว R นะครับผม เพราะว่าขนาด L แอล อาร์ ยู อาร์ เอส อาร์ พวกเนี้ยยังมีตัวละครที่เก่งเยอะกว่า SCR นะผม SCR เหมือนเป็นแค่ตัวละคร Secret ที่มีมาไว้เพื่อสะสมเฉยๆอะ มานี้นะครับผม แต่ก็มันจะว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่เนาะเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครเก่งๆที่ยังหาได้แล้วก็ น่าหยิบมาใช้งานนะครับผม ตัวแรกก็คุจาคุจริงๆตัวเนี้ยเป็นตัวละคร DoT ที่เคยเก่งมากเมื่อก่อนนะผมจากที่คนบอกเล่ากันมาแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยตัว DoT ที่ดีมันมีเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะหาก็หาได้แบบสะสมอย่างเงี้ยครับผม SCR นะสำหรับตัวของคุจาคุหาได้จากการที่เรามาตรงที่ create warp ตรงนี้นะผมแล้วก็ไปที่ผมไม่แน่ใจว่า event state หรือว่า raid mode หรือ legend นะครับผมมันจะอย่างเงี้ยคลิกคลิกคลิกอย่างเงี้ยครับผมน่าจะ event ละมั้ง ให้คลิกอย่างเงี้ยครับผมคลิกคลิกไปเรื่อยๆแล้วจะมีโอกาสที่ด่านจะปรากฏใช่ไหมครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้ คลิกไวไปหน่อย นี่ครับผมแป๊บหนึ่งนะ มันจะมีทั้งด่านพิงกี้ทั้งด่านของอันนี้นะครับผมอ๋อเหมือนตัวไอ้นั่นจะอยู่ตรงนี้มั้งจะอยู่ตรง Legend State ไว้จะอยู่ตรง Raid Mode มั้งครับผม ตัวของไอเนี่ย ตัวของคุจะคุมันจะโผล่มาระหว่างเนี้ยครับผมระหว่างแถวๆเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันมันเกิดนะมันจะอยู่ข้างบนหัวของ Spider เอ็ม ที Raid พอดีครับผม ใช่ละใช่ละผมจำได้ละถ้าเกิดเขาไม่ได้ย้ายนะจะอยู่ตรงนี้พอดีครับผม จะอยู่ตรงบนหัวเนี่ยมันจะอยู่ข้างระหว่างคาตาคาตามูระพิตตี้กับตัวของ Spider Raid เลยก็คือต้องคลิกอย่างเงี้ยคลิกคลิกคลิกแล้วก็เลื่อนมาดูครับผม อย่างเงี้ยคลิกแล้วก็เลื่อนมาดู คลิกแล้วก็เลื่อนมาดูอย่างนี้ครับผมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเกิดนะแล้วพอมันเกิดปุ๊บเราก็เข้าไปแล้วเล่นนะครับผมมันจะเป็นจะเป็นตัวละครที่มีโอกาส drop นะครับผมไม่ไม่ได้แบบการันตีได้นะจะประมาณคล้ายๆอย่างเงี้ยก็คือ มีโอกาส drop ตัวละครอยู่ที่ประมาณสิบหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละผมจำผมจำไม่ได้ครับผมอย่างเงี้ย ก็คลิกไปอย่างเงี้ยผมเดี๋ยวผมลองลองคลิกดูสักแป๊บหนึ่งเผื่อมันออกมาให้นะฮะ นี่ผมมีบอ ไม่มีนะ นี่ผมอย่างเงี้ยเราต้องคลิกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆผมถ้าเกิดใครเล่นในมือถือก็อาจจะลำบากนิดนึงก็คือต้องคลิก แล้วก็เลื่อนดู เอาจริงๆในคอมก็น่ารำคาญกันนะเพราะว่ามันต้องคลิกแล้วก็เลื่อนเลื่อนลงมาดูอย่างเงี้ย หรือว่าหรือว่ามันปรับใหม่มาเกิดข้างบนแล้วแต่ว่าไม่น่าใช่เนาะ นี่อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมส่วนพิงกี้ก็เนี่ยผมอ่ะนี่ไงพิงกี้เกิดพอดีเลยเป๊ะเนี่ยมันเห็นไหมครับผมอันนี้ไงสิบเปอร์เซ็นต์จริงด้วยเห็นไหมฮะ ก็คือถ้าถ้าเราเข้าไปเล่นปุ๊บอย่างเงี้ยเราต้อง กด replay นะครับผมห้ามกดออกมานะถ้าไม่งั้นเนี่ยเราต้องมารีหาประตูใหม่ให้กด replay ไปเรื่อยๆจนกว่าตัวละครจะออกนะครับผม นี่เลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะ ไม่ออกแฮะเออไอตัวนี้ออกยากกว่าเฉยเลยครับผมอยู่แถวเนี้ย มันอยู่แถวๆ Spider เอ็ม ที อ่ะ หรือว่ามันปรับมาครับอยู่ข้างบนหรือว่าผมจำผิดหรือเขาย้ายที่ เอาเป็นว่าเนี่ยผมมันจะทำคล้ายๆกับพิงกี้เลยนะครับสำหรับตัวของ คุจะคุนะครับผมตัวนี้นะฮะ โอเค ตัวต่อไปนะครับผมก็คือตัวของพิงกี้เป็นตัวละครต้นเกมที่เหมาะสำหรับสาย summon เลยเมื่อก่อนที่จริงไม่ต้องต้นเกมก็ได้นะที่จริงแบบ ร่างที่สองยังก็พอใช้ได้แล้วครับผมก็คือมันเป็นตัวละคร แบบ เป็นตัวละคร summon ที่มันใช้ได้อยู่ในเมื่อก่อนนะปัจจุบันก็ถ้าจะเอาเวลามา อีโวพิงกี้ก็ไปทำตัวอื่นดีกว่าครับผมสายสะสมใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าด่านก็ไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้น แต่ทางที่ดีก็เอาเวลาไปทำตัวอื่นดีกว่าครับผมที่นั่นเลยครับ โอเคตัวต่อไปตัวของอาโดเป็นตัวละครจำเป็นนะครับผมในการลงตัวของด่านเอาตัวละครหายไปไหนอะวะตัวละครอาโดหายบั๊กเหรอ <laughs> ขอบคุณครับผมเป็นตัวละครจำเป็นสำหรับตัวสำหรับเอาไว้ลงด่านของท่านบิวนะครับเพราะว่าเป็นตัวละคร heal heal ก็คือวางแอร์นะแล้วก็สามารถ buff ได้นะครับผมถ้าสำหรับใครที่ยังไม่มีโมสคิงอย่างเงี้ยก็สามารถมาใช้อโดแทนได้นะครับได้จากการ craft นะครับผมหรือว่าลงด่านไม่ไม่รู้ว่าลงด่านได้หรือเปล่านะสำหรับตัวของอโดแต่ว่ามัน craft ได้นะครับ ผมลองดูแป๊บหนึ่งนะ ตัวของอาโดถ้าเกิดมัน ลงด่านไม่ได้ก็แสดงว่ามันต้อง craft ได้ผมอันนี้ไงอ่ะ นี่คือตัวอันนี้ไงผมมีโอกาส drop จากด่านด้วยแล้วก็ craft ได้เหมือนกันนะครับตัวของอาโดนี่นะผมลงจากตัวของด่าน Dream Island ตรงนี้เลยนะครับ นี่ เริ่มแล้วนิดนิดนึงโอเคเนาะ ตัวต่อไปนะครับผม ก็คือตัวของ Moon Princess ตัวนี้เป็นตัวละครที่ดีมากๆในการฟาร์ม damage สำหรับผู้เล่นใหม่นะผมถ้าเกิดใครที่ทำได้ก็ดีนะครับได้จากการสุ่มตู้ทั่วทั่วไปเลยครับผม Evo มาจากร่างแรกก็คือ Funny Vamp พอ Evo เสร็จปุ๊บกลายเป็นตัวของ Moon Princess เนี่ยมันจะมี skill นี่ครับผม Vulnerable เป็น passive ก็คือจะทำการ buff damage ที่ที่ศัตรูได้รับมากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff slow อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า buff slow จะไม่ stack กับตัวเองนะครับผม ก็จากนั้นมี skill กดนะครับเป็น skill Noble Phantasm นะครับผมตัว skill นี้เนี่ยจะทำการทำ damage ใส่ศัตรูทุกตัวใน map สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หยุดเวลาศัตรูทุกตัวใน map นะครับผมจากนั้นเนี่ย buff เราโจมตีของ unit ของเราใน rank หรือว่าใน map ใน map เลยนี่นะ buff unit buff เราโจมตีของ unit ของเราทุกตัวใน map นะครับคูณสามแล้วก็ เพิ่ม rank เป็น ห้าร้อย เป็นเวลา หกสิบ วินาทีนะครับ skill นี้มี cooldown อยู่ที่ สองพัน วิก็คือเป็นตัวละคร buff damage เพิ่มระยะแล้วก็ทำ stop มาแล้วผมแต่ว่า skill กดใน cooldown สองพัน วิเป็น global cooldown นะกดใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อคนนะครับผมก็เป็นตัวละครที่เก่งเมื่อก่อนผมก็ใช้ตัวนี้ในการฟาร์ม damage เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะทำก็ทำไว้ไม่เสียหายนะครับผมต่อไปตัวของ Control Devil ตัวละครคุณมากิมะ เอ เอฟ เค ชั้นดีเหมือนเดิมนะครับผมตราบใดที่ยังมีด่านที่ได้ใช้ก็ยังสามารถใช้ใช้ เอ เอฟ เค ได้แต่ว่าถ้าถามว่าคุ้มที่จะทำไหมกับการทุ่มของก็ไม่ต้องครับผมเพราะว่าปัจจุบันมันมีโกโจมา เอ เอฟ เค แทนได้แล้วอะ เอาจริงๆนะครับผม คือกลายเป็นว่าคุณมากิมะจะตกงานเพราะโกโจ เป็นตัว summon ที่ตกงานเพราะว่าตัวละครที่ไม่ใช่ summon งงปะ เมื่อก่อนเราใช้ตัวของตัวของเมกุมิในการ เอ เอฟ เค ใช่ไหมแล้วแล้วพอคุณคุณมากิมะร่างนี้มาปุ๊บ โอเค ตัวของเมกุมิตกงาน เพราะว่าคุณมากิมะ summon ดีกว่า ปัจจุบันคือใช้โกโจ ไม่ต้องมีแล้วสมอง summon นะผมใช้โกโจ เอ เอฟ เค ดีกว่า จบนะฮะแต่ว่าถ้าใครอวยก็ทำไม่ได้ผมเพราะว่ายังใช้งานได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวของ Control Devil หรือว่า Maki นะครับผม ต่อไปตัวของ Demon Source เนี่ยมีคนบอกว่ามันเก่งนะ ก็คือคุณ เอ่อเหมือนคุณก้องเคยบอกว่ามันเก่งแต่ผมก็ไม่เคยใช้เลยเหมือนเหมือนเหมือนว่าวางปุ๊บมันจะตี Full เอ โอ อี เลยมั้งอันนี้ไงผมนี่ไง เป็น Passive Madness กับตี Full เอ โอ อี แล้วก็ผมพอวางปุ๊บ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมันก็มีตัวละครที่วางแล้วตี full เยอะเหมือนกันนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทุ่มของมา Evo ก็ไม่ยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับผมมันมีตัวละครที่ดีกว่าอย่างเช่นโกโจ <laughs> อย่างเช่นโกโจ อย่างเช่นกิลกาเมสนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้จะเป็นอะไรขนาดนั้นแล้วสำหรับตัวของ Demon Sword นะครับ ต่อไปตัวของซาราคิเคมปาจิเมื่อก่อนก็เก่งแหละ แต่ว่าปัจจุบันก็ไม่เก่งแล้วครับผม เป็นตัวละครที่เก่งใน Infinity เถอะ แต่ว่าในณปัจจุบันตัวละครที่เก่งใน Infinity มันก็มีมากว่าอีกอยู่แล้วอะอย่างเช่นโกโจสุคุนะอย่างเงี้ยฉะนั้นซาราคิเคมปาจิก็ตกงานนะผมแต่ถามว่าเก่งอยู่ไหมก็ยังเก่งอยู่เพราะว่ามี Life เอ ที เค ทุกๆ wave แล้วก็จะการันตี super power หลังจาก wave ที่ ห้าสิบ เป็นต้นไป ซึ่งก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับผม มัน damage แรงแต่ว่าข้อเสียคือไม่ตีแอร์ครับผมแค่นั้นแหละ มันก็เลยกลายเป็นว่าตกงานไปนะครับสำหรับตัวของซาราคิเคมปาจินะครับ ต่อไปตัวของอย่างที่บอกไปว่าผมจะไม่ไม่พูดถึงตัวละครที่มันหาไม่ได้แล้วนะ อย่างเช่นโฮมุระอย่างเงี้ยที่จริงโฮมุระเก่งนะครับผม แต่ว่านั่นแหละหาไม่ได้แล้วผมก็จะไม่พูดถึงนะ ตัวของ Go Fish Swordman ก็เป็นตัวละคร DoT ที่แรงมากๆ แต่ว่าก็ต้อง Evo และใช้เวลาเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้เก่ง ยิ่งเวลาผ่านไปนานยิ่งเก่งครับ เพราะว่ามี skill ตอนเลเวลหลังๆบางจะมี skill นะครับผม ก็คือเหมือนให้เลือก passive ว่าว่าจะใช้เป็นอะไรนะครับ ก็คือเก่งแต่ว่าใช้เวลานาน แล้วก็โดน nerf มาแล้วด้วยนะ ต่อไปตัว Another One นี่ผมยังไม่เหมือนเหมือนจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นที่จริงผมก็ว่าจะเอามารีวิวเนี่ยผมอุตส่าห์ไปสุ่ม buff ให้ด้วยใช่ไหมผมเป็น Streamliner แต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นผมก็เลยไม่ได้ evo แล้วก็ไม่ได้หยิบมารีวิวนะครับผมมีอะไรอีกไหมอ่ะนี่ไงจินโมริครับผมตัวละครธาตุน้ำที่เมื่อก่อนเคยเก่ง ปัจจุบันก็เก่งแหละ ถ้าเราใครอวยแต่ว่ามันก็มีตัวละครที่ทำได้ที่ดีกว่า อย่างเช่นโกโจ เอาเอาเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อบ้างเปลี่ยนชื่อบ้างก็คือถ้าไม่ใช่โกโจก็มันมีตัวของไอเนี้ยครับผมมันมีตัวของเฟรรี่ทิสตันอะที่ ไม่ไม่ใช่เฟรรี่ทิสตันสิเฟรรี่ควีนเนี่ยผมที่เป็น Rising Vortex เหมือนกันแถมไม่พอมี buff ให้ตัวเองด้วย ก็คือมันใช้ได้ดีกว่าตัวของจินโมรินั่นแหละนะครับผมเลยทำให้จินโมริตกงานแต่ถามว่าใครที่แบบอยากแลกมาแลกได้ไหมก็ใช้ได้อยู่ครับผมแต่ถามว่าคุ้มที่จะเอาเหรียญมาแลกไหมผมขอตอบเลยว่าไม่คุ้มนะครับถ้าถ้าเป็นผู้เล่นที่ เพิ่งมีเหรียญครั้งแรกเนี่ยผมก็แนะนำว่าเอาไปแลกเป็นตัวของ ไอ้นี่เลยครับผม ยู จี โอ ไปเลยแล้วเอาไปทำคิริโตะแทนนะผมหรือไม่ก็ บอกว่าอาคาเมะก็ได้แต่ว่าปัจจุบันมันมีตัวมันมีตัวต้นเกมที่ดีกว่าอาคาเมะไปแล้วอ่ะก็ใช้เป็นแลก ยู จี โอ นี่แหละครับผม เอาไปแลกตัวของ ยู จี โอ เพื่อทำคิริโตะไปเลยฮะ ครับต่อไป ก็ที่จริงมันก็จะมีตัวเนี้ยอีกหนึ่งตัวนะครับผมเพราะว่าตัวของโทจิเพิ่งได้รับ buff มานะครับก็แต่เราก็มี skill ครับผมเป็น Unbreakable Resist แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำ damage คูณสามใช่ไหมแล้วถ้าพอมี Heavily Resistance ที่จะทำการ ignore ability ศัตรูนะครับผม แล้วก็ cancel ability ด้วยนะครับ จากนั้นเมื่อก่อนมันมีแค่นี้แหละ เมื่อก่อนมันมีแค่ ignore ก็คือตีทะลุ metal ตีทะลุ ตีทะลุ metal แล้วก็ตีทะลุ element มันเลยเป็นตัวละครที่น่าใช้ในหอ แต่ปัจจุบันมันมีมันมีตัวของอุซปอะมาแล้วแต่ทำให้ skill นี้ก็ไม่ได้ดีอะไรมาก เพราะว่าวงของ ตัวไอเนี้ยโทจิมันสั้น และยิ่งปัจจุบัน ก่อนนั้นอีกนิดหน่อยก็มีตัวระดับเจ้ากิลกาเมสมาอีกเลยเลยทำให้มันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเลยนะครับต่อให้ได้รับ buff มาว่ามันจะทำคูณสาม damage ใส่ศัตรูที่เป็นบอส แต่ก็นั่นแหละ ระยะมันสั้นนะผม ระยะมันตอนอัพเต็มอยู่ที่นี่เองไหมครับผมร้อยสิบหกเองค่อนข้างที่จะสั้นมากครับเลยทำให้ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแล้วนะผมถึงไม่จะตี full เอ โอ อี ก็เหอะ ก็ใครที่อวยก็หยิบมาใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปก็นี่เลย เป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าสุ่มได้แล้ว อีโว ได้ก็ ใช้งานได้ดีครับผม ก็คือเป็นกัสเวอร์ชัน เวอร์ชันดาวเกตอะ สำหรับตัวของเลดเจมนะครับผมมีความสามารถเป็นเฮอร์โมเล็กที่จะทำการตัดเลือด แล้วก็ มี bleeding นะครับผม แล้วก็ตี full เอ โอ อี นะฮะเป็นสาย dot ด้วยตี full เอ โอ อี นะครับผม เป็นเจตี full เอ โอ อี แต่ว่า ถ้าจะเอาของมา evo แล้วเอาตัวเรียกว่าอะไรอะเอาตัวของ จิ๊กซอว์ไปสุ่มหาก็ไม่ครับผมแนะนำว่าไม่ต้องสุ่มหากิลกาเมสเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> เพราะกิลกาเมสมันเป็นคลิ bleeding ไปแล้วอะเพราะว่าต่อให้เอาจะเอาไปลงด่านกัส เมื่อก่อนตัวนี้มันเก่งเพราะมาใช้ลงด่านกัสได้ดีแทนกัสเพราะว่าตัวระยะมันไกลแล้วก็ตี full แล้วมี passive เหมือนกัสเลยแต่ว่าปัจจุบันมีกิลกาเมสแล้วอะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องทำก็ได้ ไม่ต้องไปทุ่มหาก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับผมตัวของ Dark Flower นะครับเป็นตัวละครสาย summon ที่ได้รับ buff มาแล้วโกงมากๆนะครับผมใช้ได้ดีในด่านต่างๆ แต่ว่าพอพอกันมาของโกโจปุ๊บ combo Dark Flower คู่กับ Fairy Queen ก็ตกไปผมใช้แค่โกโจตัวเดียวจบ เห็นไหมครับผมมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันเป็น combo แบบ อ่าอัลติมิส แฟรี่ควีนแล้วก็ดาร์คฟลาเวอร์ที่เอาไปลงคุรุมิไวๆอ่ะปัจจุบันไม่ต้องแล้วผมใช้กดตัวเดียวจบ <laughs> จบแค่นั้นครับผมก็ถามว่าใครอวยทำได้ไหมก็ทำได้แต่ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในนี้ก็คือตัวของ Fairy Tristan เป็นตัวละครที่เก่งมากๆในระดับของท่านบิวนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครวางฮิลแล้วก็ยิ่งศัตรูอยู่ไกลแค่ไหนยิ่งตีแรงขึ้นเท่านั้นและมี passive แปะ bleeding และจากนั้นก็จะ stack กับ skill ตัวเองที่ว่าจะทำ damage ใส่ศัตรูที่ติด bleeding แรงขึ้นนะครับผม เออนี่แหละ ซึ่งก็แรงมากๆระยะระยะไม่จำกัดนะครับผม แต่ว่าที่จริงเมื่อก่อนเป็นตัวละครเก่งในด่านเอเลนเลยแต่พอการมาของกิลกาเมสหรือว่าพอเรารู้วิธีใช้กิลกาเมสที่ถูกต้องอ่ะ ตัวมันก็ไม่ได้ใช้แล้วผมทิสตันนอกจากเอาไปลงด่านของท่านบิวแค่นั้นแต่ถามว่าเก่งไหมก็ยังเก่งอยู่นะผมและ ใครที่จะทำตัวของแฟรี่ควีนเนี่ยมันก็จำเป็นต้องทำตัวนี้อยู่ละครับเพราะว่าต้องเอาไปเก็บ damage เนาะก็แต่ว่า ดีไหมก็ทำดีครับผมเพราะฉะนั้นมาสรุปนะครับผมตัวละคร secret ที่ผมแนะนำให้หาเลยเนี่ยเอาจริงๆก็แทบจะไม่มีครับผม เพราะว่าตัวละคร secret มันไม่ค่อยเก่งเอาจริงๆนะ เป็นว่าถ้าถ้าจะให้หาจริงๆนะครับก็คือแนะนำว่า ให้หา ตัวของเฟลิทิสตันแล้วก็ให้ให้หาตัวของไอ้นี่ครับผมยูจิโอ เพราะว่าเอาไป ทำคิริโตะต่อเนาะแล้วก็ ตัวของ ไอ ไม่มีแล้วอะ รักฟาวเวอร์ก็ได้แต่ก็นั่นแหละมันไม่จำเป็นขนาดนั้นแล้วก็ไม่มีแล้วผมมีแค่นี้แหละที่จำเป็นจริงๆนะสำหรับตอนนี้ในปัจจุบันอะ เพราะการมาของกิลกาเมสกับโกโจมันเลยทำให้ meta เก่าๆมันปัดทิ้งได้หมดเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังทำให้เลือกเป็นเชิง support support มากกว่าสำหรับตัวละครต่างๆนะ ก็จะไม่มีอ่ะมีอโดอีกหนึ่งตัวครับผมอโด เพราะว่าเอาเอาไปใช้ลงตัวของท่านบิวเนาะเพราะว่า ลงท่านบิวเพื่อเอากุญแจกับดราก้อนบอลนะครับผมแล้วเอากุญแจกับดราก้อนบอลเนี่ย หลักๆคือกุญแจนั่นแหละเอามันจะมีโอกาส drop กุญแจดราก้อนบอลแล้วก็ทรัง ซึ่งหลักๆก็สำหรับผมผมจะเอาไปหากุญแจเพื่อที่จะมาลงนี่ครับผม Dark Future อี เอ็กซ์ เพราะว่า Dark Future อี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะ drop ไอ้เจ้านี่นะครับผมเหรียญ C Medal เหรียญ C Medal เอาเอาไปไว้ evo ตัวละครเก่งๆเยอะเลยในระดับต่อไปนะครับผมนั่นก็คือระดับ ยู อาร์ นะฮะที่ผมที่ผมน่าจะทำต่อจากคลิปนี้นะผมบอกเลยว่าตัวละคร ยู อาร์ จะเหมือนจะเหมือนกับตัว แอล อาร์ เลยที่มีตัวละครเก่งๆเยอะมากๆนะครับผมเยอะในชีวิตที่แบบว่าเออนี่คือ ยู อาร์ จริงเหรอเนี่ยอย่างเงี้ย ครับผมโอเคนะครับงั้น SCR ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะผมถามว่าจำเป็นจริงๆมีไหมก็ต้องตอบเลยว่าไม่มีครับผมแต่ว่าแบบตัวละครที่แบบเออพอจะแบบ ทำมาแล้วได้ใช้จริงๆอ่ะก็จะมีตัวของทิสตันที่เอาไปลงตัวของท่านบิวแล้วก็ ตัวของ อโดที่จะเอาไปลงท่านบิวเหมือนกันนะครับ ที่นี่แหละ แล้วก็ตัวตัวของ ยู จี โอ ที่แลกมาจากตู้เพื่อที่จะเอาเอาไปทำตัวของฮิริโตะนั่นเองนะครับผมแลกจากตู้แลกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ผมจะไม่ได้พูดถึงตัวละครพวกนี้นะครับ ที่ผมไม่มีนะ อย่างเช่นตัวนี้ไว้อิจิโกะอิจิโกะซอมบี้ตัวของสไมลี่สติงพวกเนี้ยถามว่ามันเก่งไหมก็จากที่ผมไปดูสถิติการใช้งานมาก็น่าจะไม่ได้ใช้แล้วครับผม ครับแล้วก็ตัวของฟ a ริทิสตันได้จากการ craft นะครับผมถึงถึงจะเป็น SCR แต่ว่าสามารถ craft ได้ที่ตู้ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับผมนี่ไม่ให้ craft ตรงนี้เห็นไหมนี่ครับผมของ craft ก็ตามนี้ง่ายๆ เงิน Red Orb แล้วก็ Dust ลงจากด่าน Fairy อยู่แล้ว Mythic Crystal ก็ลง random เลยครับเอาก็ได้ใช้แค่ตัวหิน Legend ก้อนเดียวเออหิน Legend ก้อนเดียวใช่ไหม Legend ก้อนเดียวกับหิน craft เองนะครับผมอ๋อหิน Legend หนึ่งก้อนกับหิน craft สิบอันก็ได้ละ ตัวของนี่คริสตัล Mystic Crystal แล้วก็ที่เหลือก็ของทั่วไปทำ quest รายวันเสร็จได้ครบสปิริต ฆ่ามอน Secret Crystal ฆ่ามอน ไม่ใช่สิสปิริตนี่คือสุ่มมอนซ้ำครับ ได้มอนจากด่านซ้ำ Secret Crystal ก็ฆ่ามอนที่นี่แหละครับผมของทั่วไปเลยนะครับถ้าสมมติว่าเราไป เอ เอฟ เค ด่านครัวของ Fairy อ่ะสิ่งที่มันจะได้สิ่งที่มันจะได้มาแน่นอนอยู่แล้วก็คือตัวของไอ้นี่เลย Secret Crystal ได้มาแน่ Demonic Heart Calamity Orb Ancient Orb ได้มาแน่สามอันนี้ แล้วก็ Dust ได้มาแน่นอนแล้วผมที่เหลือก็ต้องไปหา Gold กับว่า Gold ก็ได้มาแน่นอนอยู่แล้วเหลือๆเลย Gold อ่ะก็จะต้องไปหาแค่ Red Orb เพิ่ม Mythic Crystal เพิ่ม แล้วก็ Spirit เพิ่มแค่นั้นเองครับผมก็จบแล้วนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับตัว SCR ตามชื่อคลิปเลยครับผมมันมีตัวอะไรเก่งๆบ้าง ซึ่งก็แทบจะสิบ แทบจะเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ SCR เป็นตัวละครประดับ ไอ ดี แค่นั้นแหละครับผม มีมีแค่มีชื่อติดไว้เป็น Secret อะไม่มีตัว Secret ตัวไหนเก่งจนถึงขั้นที่แบบเป็น must have ในตอนนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบาย ไว้เจอกันครับผม ขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกตามประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับ ขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม